มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิต ที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพราะว่าสามารถจดจำบุญคุณของสิ่งต่างๆได้ มนุษย์มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคางคก คางคกมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ มนุษย์ จิตวิญญาณมีความเกี่ยวข้องอะไรกับคางคก คางคกมีความเกี่ยวข้องอะไรกับมนุษย์และจิตวิญญาณ ค่ะท่านผู้ชม เรื่องที่ดิฉันจะนำมาเล่ามาพูดนี้ มีประจักษ์พยานอยู่3คน ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ เมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่บ่ายร้อนจัดมาก พระอาทิตย์ได้สาดส่องมาทางหน้าร้านของดิฉัน หน้าร้านค้าของดิฉันอยู่ติดกับถนนสายหลัก หน้าร้านก็ได้ ราดพื้นเป็นพื้นปูนซีเมนต์ ในระหว่างที่แม่ของดิฉัน และลูกค้าก็คือลุงจินกำลังนั่งอยู่หน้าร้าน รวมถึงตัวดิฉันด้วย ก็ได้เห็นฝูงคางคก ผุดโผล่ขึ้นมาเต็มหน้าร้านหลายสิบตัว แม่ของดิฉันก็ร้องตกอกตกใจ เพราะเขาเกิดมาเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นคางคกอะไรมันมาจากไหนมากมายขนาดนี้ ซึ่งเป็นเวลากลางวันแสกๆตรงนี้นะคะ แล้วลุงจินก็ตกใจ แกก็พูดอะไรไม่ออก ดิฉันก็ได้พิจารณาดูฝูงคางคกทั้งหมดนั้นก็มีสภาพ บางตัวก็ผอมแห้งติดอยู่กับพื้นเลยนะคะ แห้งเลยเหมือนใบไม้เลยนะคะ บางตัวก็ ขาข้างหน้ามีขาข้างหลังก็ บวมช้ำเลือดช้ำหนอง บางตัวขาข้างหน้าก็ขาด ขาข้างหลังก็ช้ำเลือดช้ำหนอง คือสภาพแต่ละตัวเหมือนได้รับ ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก สภาพบางตัวก็เหมือนอด อยาก แห้ง เหมือนไม่มีชีวิต ค่ะท่านผู้ชม ดิฉันก็รู้สึกสงสารแม่ของดิฉันเหมือนกันนะ เขาก็ตกใจเขาบอกว่าเขาเกิดมาจนอายุจน60กว่าแล้ว เขาไม่เคยเจอสิ่งนี้เลย แล้วเขาก็รีบหนีออกไป เขาก็กลัวคางคกอยู่แล้วนะคะ ดิฉันก็เลยพูดกับ ฝูงคางคกว่า นี่นะ ถ้าเป็นคน เขาคงจะมาขอร้องให้เราพาเขาไปโรงพยาบาล พาเขาไปรักษาที หรือไม่ก็มาขอข้าวขอน้ำกิน แม่เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเออ เองก็พูดไปได้เนาะ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะ ดิฉันก็เลยกำหนดจิตแผ่เมตตาให้กับฝูงคางคกทั้งหมด ว่าดิฉันจะทำบุญบริจาคทาน อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับพวกเขาทั้งหมด ท่านผู้ชมรู้ไหมคะ ฝูงคางคกที่เขามาปรากฏกายให้ดิฉันเห็น ให้แม่เห็นให้ลุงจินเห็นนั้น เขาคือจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ ที่ได้เสียสละชีวิตเสียสละเลือดเนื้อ รบราฆ่าฟันกับอาราชศัตรู เพื่อหาผืนแผ่นดินให้ลูกหลานอยู่ และปกป้องผืนแผ่นดินไว้ อันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนทำบุญทำกุศลทำความดี ได้โปรดแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้กับพวกเขาด้วย เขาอยู่ตามหุบเขาตามห้วยหนองคลองบึง ตามอากาศตามธาตุต่างๆนะคะ